มีแกะงูมีแกะงูมีอ่านไทย
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยกินข้าว
อ่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมถ้าใครตอบชื่อเพื่อนได้คุณครูจะให้ขนมดีไหมดีไหม เออเดี๋ยวครูจะติ๊กไว้ว่าใคร
ตายแล้ว
ยิ่งตอบได้เยอะยิ่งได้ขนมเยอะ ดีไหมใครอยากได้ขนมยกมือ
ยกมือขึ้น
โอ้โห
โอ้ย ใครมองใครมองไม่เห็นใครมองเห็นบ้าง ใครมองไม่เห็น กายเห็นไหมนี่ใคร
งู
ออโต ออโต้อันนี้ใครคะ อันนี้ใครนี่
โอเค
โอ้โหเก่งมากธีรพล
ธีรพลใคร
คนนี้ใคร ฮะ ใครนี่
พี่พี่จิ๊บ
ระวังเด้อ พี่แต่งจับไว้ ธีรพลอันนี้ใครคะ
ตา
ฮะ ใช่เหรอใช่เหรอเอามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอ่ะนั่งตรงนี้นั่งนั่งตรงนี้อ่ะอันนี้ใคร
เอา ฮะ
อันนี้ใคร อันนี้ใครคะ
อันนี้ยัง
ฮะ จี๊บ
เอ๊ะ
จี๊บอ่ะโอเคอ่ะมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
นะ เจ๊
อ่ะคุณให้เอาโต๊ะออกก่อนนะ เออให้โต๊ะออกก่อน
เจ๊เจ๊
จี๊บจี๊บ อ่ะนั่งเรียงกันตรงนี้นั่งตรงนี้
เออ
เอาเอานั่งกายอย่าอิง
หนาว
กายนั่งนี่เลย
อ่า อ่า พร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้ว แล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่าเดี๋ยวมีแรงจูงใจถือขนมไว้ก่อนหาขนมก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนก่อนนั่งนี่ดิ
หาขนมก่อน หาขนมก่อน อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนตอบตอบชื่อเพื่อนได้จะได้ขนม อ่านั่งรอนั่งรอนั่งรอโอเค
กายนั่งดีๆลูก
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน อ้าวครูแต่เอาชื่อใครดี
เอาชื่อใครเอ่ยมาโรงเรียนบ่อยที่สุด วันนี้ใครมาโรงเรียนคนสุดท้าย
วาย
ใคร
ใช่เหรอ
ใครมา ใครมาก่อนใครมาคนสุดท้าย
ใช่หรือเปล่า
ใครมาก่อน
ใครมาก่อนเพื่อนพี่กายมาก่อนเพื่อน
พีรพลมาก่อน
เอ้ยมาถึงโรงเรียนก่อนใช่ไหม
พีรพลถึงโรงเรียนก่อน
มาโรงเรียน
อ่ะใครถึงคนสุดท้าย
พี่ออโต
ออโต้
้
ขยับไปขยับไปขยับไปก่อนอ่าออโต้
ออโต้
อ่ะ คุณครูจะให้เลือกรูปว่าให้หาออโต้นะพร้อมยัง พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วยืนขึ้นมาชี้รูปออโต้เลยนะ
ไปชี้ชี้รูปออโต้เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นับหนึ่งถึงสามแล้วไปนะหนึ่
หนึ่ง
ง
สอง
สองสามเอารูปออโต้อยู่ไหนเร็ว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 
สาม อ่าไหนออโต้
ออโต้อยู่ไหน
ไหนรูปออโต้
มาชี้ไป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  อยู่ไหนอยู่ไหนรูปออโต้อยู่ไหน
นี่
ใช่ไหม
ใช่
อ่าออโต้ไหนรูปออโต้อยู่ไหนอ่ะเก่งมากอ่ะน้องไปนั่งรอเก่งมากครับเก่งมาก
ใช่
เออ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 
ใช่
เก่งมากเก่งมากรูปออโต้เจอแล้วเอามานั่งรอ นั่งรอไหนรูปออโต้ ไหนรูปออโต้ ไหนออโต้อยู่ไหน ออโต้อยู่ไหนเก่งมากไปนั่งรอ ออโต้อยู่ไหนคะ ไหนชี้หน่อยชี้หน่อยออโต้อยู่ไหนล่ะ ออโต้อยู่ไหน ออโต้อยู่ไหนล่ะ เอาเก่งมากโอ้โหทุกคนเก่งเหมือนกันเลยเอาต่อไปเอาขยับไปนั่งที่ก่อนลูกขยับนั่งที่ก่อน ต่อไปให้หา น้อง ให้หาน้องแก้มรู้จักน้องแก้มไหม รู้จักน้องแก้มไหมคะ รู้จักไหม รู้จักน้องแก้มอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะครูนับหนึ่งถึงสาม
นั่งลงไว้
ครูนับหนึ่งถึงสามให้ไปหาน้องแก้มนะหนึ่งสองสามอ่ะน้องแก้มอยู่ไหนเร็ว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 
เอาซอยซอยยังไปหาแก้มเร็ว
เร็วเร็วเร็วดูน้องแก้มเร็ว
เร็ว
น้องแก้มดูน้องแก้มไหนน้องแก้มอยู่ไหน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 น้องแก้มไหนไหนไหน อยู่ใส่นอกโอ้โห เก่งมาก เก่งมากไอ้น้องแก้มอ่ะไหนกายน้องแก้มอยู่ไหน
ไหนซอย
เก่งมากอ่ะมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
อ่าซอยซอยมาซอยซอยก็จะไปหาแก้มเหมือนกัน
โอเคอ่ะนั่งลงนั่งลงลูก
พี่ออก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 
พี่พี่เห็นน้องแก้มไหมยังไปดูน้องแก้มสิ แก้ม
นี่
น้องแก้มอ่ะอ่ะน้องกีน้องพี ไปดูน้องแก้มสิคนไหนน้องแก้มอ่ะไปนั่งที่พี่กายเก่งมากไปนั่งที่ค่ะ ไป เอ้า พี่แดงพี่แดงพาสร้อยมาพี่แดงต้องพาสร้อยกลับด้วยนะ
ไม่ได้พามามาให้เอง
อ่ะ อ่ะมา
นั่งลง
ไหน ไหนสร้อยไหนน้องแก้มอยู่ไหน แก้มใช่ไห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 มเฮ้ยใช่ไหม เฮ้ยหาแก้มหาแก้มแก้มอยู่ไหนแก้ม โอ้โหเก่งมากเอาไปนั่งที่ไปนั่งที่
มาใส่
เล่นอีกไหม อีกไหม เล่นอีกไหมต่อไป ให้หาชื่อ ให้หาชื่อ ให้หาชื่อพี่ พี่ใครรู้จักพี่ยกมือ ใครรู้จักพี่ รู้จักชื่อตัวเองไหมคะ รู้จักพี่ไหม อ่า ถ้าครูนับหนึ่งถึงสามให้ไปหาชื่อคุณพีนะคะ อ่าพร้อมยัง หนึ่ง สองสามอ่าหาชื่อพีเร็ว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 หาชื่อพีหาชื่อพีหาชื่อพีพีอยู่ไหนลูกพีอยู่ไหนลูกพีอยู่ไหนเร็ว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 พีอยู่ไหนพีอยู่ไหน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 
นั่นนั่นนั่น
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ เก่งมากอยู่นี่ บอก พี่บอก ไหนพี่อยู่ไหนเอาไปนั่งที่ไปนั่งที่ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากอ่ะนั่งที่ลูกนั่งที่ พี่ อะไร อาชีเหรออาชีพี่อยู่ไหน โอเค ลูกพี่อยู่ไหนครับอ่ะลูกพี่อยู่ไหนพี่ดูข้างบน อันนี้เหลือนี่ลูกพี่อันไหน
ไป
ไหนพี่อยู่ไหน จอยโอเค โอเค
ไป
เก่งมากครับ น้องแก้ม แล้วก็ กาแฟ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ใคร เก่งมาก แล้วก็ใครคะ แล้วก็น็อตโอเค อ่าอ่าไปนั่งนั่งที่นั่งที่นั่งที่เลยนั่งที่ เกมเราจบแล้วอ่ะให้นั่งประจำที่ อ่า ไหนโต๊ะใครอยู่ไหนเชิญนั่งค่ะเชิญนั่ง พีไปนั่งที่เร็ว พีพีอยู่ไหนเร็ว อ่า อ่าพีไปนั่งพีไปนั่ง พีไปนั่ง นั่งที่นั่งที่นู่นไป ไปนั่งที่ไป นั่งที่ น้องซอยนั่งที่เร็ว พี่ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มานั่งที่ เดี๋ยวเราจะให้ขนมเร็วๆ
อ้าว
เอ้ย จะให้ขนม ซอยนั่งที่ค่ะ จะให้ขนมเร็ว โอเค
เห็นเบิ่งแล้วเขาได้ขนมเว้ยเจ้าของบ่ได้เนี่ย
โอ้ ได้ขนมด้วยนะ อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง อ่ะ วันนี้นะคะเราเรียนเรื่องเพื่อนของเรานะคะ ทุกคนที่มาเด็กๆทำได้ดีมากเลยจำเพื่อนได้ใช่ไหม ไหนใครจำเพื่อนได้ยกมือ ใช่ไหมพีรพลพีรพลรู้จักเพื่อนไหมคะ รู้จักไหมออโต้รู้จักไหมคะ โอ้โห ทุกคนตอบได้หมดเลย ว่าเรามีใครบ้างตอบชื่อได้หมดเลย อ่ะ แล้วคุณครูก็จะให้รางวัลนะคะ เอาไหมรางวัล โอ้โหไหนใครได้รางวัลบ้างยกมือ ยกมือ โอเค มา อุ้ย ขอบคุณครับ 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 อ่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออทุกคนเก่งมาก ทำได้ดีมาก รู้จักเพื่อน ทุกคนในห้องแล้ว อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า ไปพักทานข้าวนะคะ แล้วก็พักตามอัธยาศัย วันนี้
เสียงอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีก่อน สวัสดีครับ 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 ดีไป